เราผ่านการ branding ตัวเองด้วยภาพนิ่งมาแล้วนะครับ เราเริ่มบอกเขาว่าเราเองเนี่ยเป็นของดีมีคุณภาพแล้ว เราจะต้องเริ่มโฆษณาแล้วว่าให้คนรู้จักเราเยอะๆนะครับ ตอนนี้เขารู้จักแล้วว่าคุณสมบัติเราดีแน่นอนนะครับ เกือบจะเป็นเดอะสตาร์แล้วล่ะ ขาดแต่การโฆษณา โฆษณานี้จะมีทั้งเรื่องของความสวยงามและความถี่ ในการที่เราจะยิงสปอตออกไปนะครับ การโฆษณาตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ การ branding เราใช้ภาพนิ่งนะครับ แต่ส่วนการโฆษณาให้เป็นวิดีโอ คราวนี้ผมจะมาเล่าเกริ่นนะครับ ปูพื้นฐานความเข้าใจของการทำ video marketing ก่อน นะฮะ เราอาจจะดูวิดีโอทั่วๆไปก็อาจจะเรียกว่าเป็นคลิปหรือว่าเป็นหนังอย่างนี้นะครับ แต่การทำให้คลิปหรือหนังพวกนี้เนี่ยเมื่อเกิดประโยชน์ทางธุรกิจ เราเรียกว่าเป็นการทำ marketing นะครับ คราวนี้ video marketing เนี่ยมีเป้าหมายในการทำ เหมือนกับการทำโฆษณาเนี่ยฮะทำให้คนเขาเห็นเรา เขาชอบเรา เขาเชื่อเรา แล้วเขาตัดสินใจเดินมาในสิ่งที่เรานำเสนอนะฮะ เรามาดูนะครับว่าผมแบ่งออกมาเป็น 4 อย่างก่อน การที่เรานำภาพแล้วก็ลิงก์โดยตรงในสิ่งที่เราอยากจะสื่อนะฮะ อย่างเช่นผมอยากจะสื่อให้ไปเรียนฟรี ผมก็เอาภาพของโรงเรียนมานะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ ลิงก์ที่อยู่ในเว็บเพจที่คุณกรอกไปแล้วเนี่ย คุณได้เข้าไปเรียนเลย นะครับ อันที่2เนี่ย ผมไม่สื่อตรงๆด้วยภาพโรงเรียนละ แต่ผมอาจจะเป็นสื่อในเรื่องของคลิปที่น่าสนใจ นะครับ คลิปตรงนี้ทำให้เราดูดีด้วย และก็เป็นคลิปที่คนอยากดูด้วย แล้วเรายังใส่ภาพนิ่งมานำสายตา ใส่ชื่อเรื่อง ที่จูงใจ คนอยากติดตามอีกนะครับ คนก็ลองไปคลิกดู แต่รอบๆที่เขาคลิกดูจะมีการโฆษณาแฝงอยู่ นะครับ หรืออาจจะมีวิดีโอในการอธิบายเลยก็ได้ นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกฟังก์ชันมันในการเอามาใช้ แล้วมาดูอีกอย่างหนึ่ง การที่เราจะเอาวิดีโอมาทำ marketing อยู่เนี้ย เราอาจจะยอมควักกระเป๋า จ่ายค่าโฆษณาไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายให้กับ Facebook นะครับ หรือจ่ายให้กับที่อื่นนะครับ ขอว่าต้องมี web form หรือว่า web form page เนี่ยวางวิดีโอนี้ รองรับวิดีโอนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเหมือนกับเราเปิดให้เขาดูฟรีๆไม่ค่อยได้ประโยชน์ เราแค่แนะนำชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องให้เขากรอกเพื่อสร้าง relation ด้วย Auto Responder ของอีเมลถึงจะทำงานนะครับ อันสุดท้ายให้ดูว่า YouTube Marketing นะครับ ถ้าเรารู้จักในเรื่องของการตั้งชื่อนะครับ จะเป็นการทำให้เขา search เจอเราง่ายนะครับ คล้ายๆกับ Google นะครับ แต่ตอนนี้ผมพูดถึงเรื่องวิดีโอเนี่ย ผมถึงพูดถึง YouTube ก่อน เราอาจจะมีวิดีโอเยอะๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะทำยังไงนะฮะ หลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ พอคนคลิกเข้าไปในหน้า web form page ตรงนั้นนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของ web form page จัดการ สร้างแรงจูงใจให้เขาเข้าไปเรียนฟรี แล้วในโรงเรียนค่อยสร้างความเชื่อความชอบ ให้เขาเดินตามอีก step หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะทำให้การทำการตลาดของเราเนียนมากนะ ผมยกตัวอย่างเรื่องแรกนะครับ เมื่อกี้ที่ว่าถ้าเราจะส่งภาพที่มันตรงกับลิงก์เลย ก็แบบนี้ฮะ เป็นภาพนำโดยตรงเลย คนสนใจเรียนฟรีถึงจะคลิกเข้ามา คนไม่สนใจเรื่องเรียนจะไม่คลิกเลยนะครับ ในนี้เนี่ยผมจะนำเสนอให้เห็นว่าชื่อและรูปของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนลิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้เนี่ยของใครของมันเลยนะครับ ซึ่งผมทำให้ฟรีอยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่จะจูงใจต้องฝึกในการตั้งชื่อให้เร้าใจนะครับ เหมือนชื่อหนังอย่างเงี้ยนะครับ ฟังชื่อแล้วอยากไปดูเลยอย่างเงี้ยนะ หรือว่าภาพนำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นภาพนี้นะฮะ จะเป็นภาพโรงเรียน จะเป็นภาพคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆก็ได้ เพื่อดึงเขาเข้าสู่ web form page แล้วค่อยให้ web form page มีช่องกรอกนะฮะทำงานของมันไป เอาละครับ มาดูในส่วนที่2ดีกว่านะครับ ส่วนที่2นี่เป็นวิดีโอน่าสนใจ ซึ่งผมเตรียมไว้ให้เยอะมาก แต่ยังไม่มากเท่ากับเพื่อนๆหากันเอง เพราะว่าผมจะบอกช่องทางในการหาวิดีโอน่าสนใจเนี่ยไว้ให้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ เว็บเพจหนึ่งที่เขาทำ video marketing ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราดูภาพคร่าวๆตรงนี้ไปก่อนนะฮะ วิดีโอน่าสนใจตรงนี้ ผมอาจจะแบ่งหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่เราเรียนนะฮะ เรื่องชื่อก็คือจะอยู่ตำแหน่งนี้ เราจะเห็นภาพตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็เรื่องต่างๆที่ผมอธิบายจะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ สร้างความจูงใจให้ดีนะฮะ โดยเฉพาะภาพนำต้องเลือกตอนที่น่าสนใจนะครับ แล้วเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยขอให้เป็นเรื่องที่ส่งเสริมภาพลักษณ์เราเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเรากำลังทำโฆษณาอยู่ เรื่องบางเรื่องอาจจะสนุก แต่อาจจะทำลายภาพลักษณ์ก็ได้ จริงไหมครับ ตอนนี้หลังจากที่เราทำตรงนี้เนี่ย step ก็จะเหมือนเดิมครับ เขาคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าเว็บเพจของเรา ในหน้าเว็บเพจก็จะมี web form ให้กรอกนะครับ ระบบ3ภาษาในการเป็นแม่เหล็กก็จะทำงานเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ทางด้านขวาเนี่ยนะฮะ จะเป็นส่วนที่เขาลงโฆษณา ตรงนี้ได้ผลดีนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าได้ผลดีนะฮะ ค่าใช้จ่ายไม่สูง เรายอมจ่ายค่าโฆษณา แต่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเขียนโฆษณานะครับ ตามที่เขาแนะนำมานะฮะ แล้วโอกาสที่เราจะได้คนคลิกเข้าไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะครับ กระบวนการขั้นตอนเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ YouTube Marketing ถ้าคุณทำวิดีโอไว้เยอะนะครับ และเป็นวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระสอดคล้องกัน เกิดประโยชน์กับคนที่ได้รับชมนะครับ คุณสามารถที่จะตั้งชื่อเพื่อที่จะดักนะครับ ในการ search ของคนที่จะเข้ามาค้นหา เพราะฉะนั้นเมื่อคนค้นหาในเรื่องนี้จะเจอเรา ค้นหาอีกเรื่องหนึ่งก็เจอเรา ค้นหาอีกเรื่องหนึ่งก็เจอเรา เพราะฉะนั้นวิดีโอเราต้องมีเยอะใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมเตรียมไว้รองรับให้แล้วนะครับ สบายๆเลย แต่ว่าวิธีการในการทำ video marketing กับ YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมจะนำเสนอแบ่งปันให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าใน 3-4 เรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาคุยกัน แล้วก็มีการถามกันด้วย แต่ในเบื้องต้นนี้เนี่ยเข้าใจ concept ง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ผมเอามาจากเว็บไซต์อื่นให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ